โอ้โห เล่นเอาซะเหนื่อยเลยครับ เนี่ยหมอกข้างบนที่ว่าครับ เริ่มลอยลงมาต่ำแล้ว อากาศตอนนี้ก็เริ่มเย็นลงแล้ว ผมว่าน่าจะมี 17 อะ ที่นี่ภูทับเบิกครับ ภูทับเบิก ทั้งๆที่มีแดดนะครับ แดดก็ยังเยอะอยู่ แต่หมอกก็เริ่มไหลลงมาแล้ว วิ่งมาเกือบไม่ทัน มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตอนนี้มาแล้วครับ เริ่มลงต่ำมาเรื่อยแล้ว อากาศก็เย็น นี่แหละครับ สิ่งที่ต้องการที่อยากจะเห็นมากที่สุดที่มาตรงเนี้ย เหนื่อยมาก วิ่งมาให้ดู สวยครับสวย นี่ยังอยู่ข้างนอกนะครับ ถ้าเกิดว่ามันลงมาแตะข้างหน้าเราเนี่ย โอ้โห แบบแตะจนผมเปียกอย่างเงี้ย จะดีที่สุดเลย เดี๋ยวต้องรอต่อไป ทางซ้ายมือก็จะเป็นวัดทับเบิก ตอนนี้เริ่มมองไม่เห็นวัดแล้วครับ โดนปกคลุมด้วยหมอกครับ ก้อนใหญ่เบ้อเร่อเลย เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว กลางคืนผมว่ามีหนาว มีหนาว ไม่ใช่หนาวเพราะกลัวนะครับ หนาวเพราะอากาศนี่แหละ สวยครับสวย แต่ตอนนี้เริ่มไล่มาหาข้างหน้าแล้ว เนี่ยเพียบเลย โอ้ย บรรยากาศครับ บรรยากาศ อยากให้ทุกคนมาได้สัมผัสกันมากเลยครับเนี่ย แค่เห็นมันไม่พอครับ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง ลมเบาๆ เริ่มไหลมา มาสัมผัสกับร่างกายเราเย็น ตอนนี้ผมก็ได้ใส่เสื้อแขนยาวเรียบร้อย ไม่กลัวแล้วครับ มาเลย ขอให้หนาวเถอะ กลัวจะไม่หนาวครับ ก็จะมีรถทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนเนี้ยเขาลูกเนี้ยที่เคยเอาให้ดู เริ่มมองไม่เห็นแล้วครับ เพราะหมอกมันเริ่มบัง บังเต็มที่ไปเลย นี่แหละครับ อยากเห็นแบบนี้แหละ <laughs> ทะเลหมอกของแท้ ตอนเช้าผมว่าน่าจะมีแบบทะเลหมอกอะที่หมอกกดลงต่ำๆ ตอนนี้มันก็ยังต่ำไม่พอครับ มันยังอยู่ที่เหนือหัวเราอยู่ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้เป็นรูปทะเลอะจะดีมากเลย แต่ตอนนี้อากาศก็เย็นอยู่ครับ ว้าว สวยมากเลยครับ มาแล้ว มาแล้ว ขอต่ำกว่านี้อีก ต่ำกว่านี้อีก สวยครับ สวย สวยมากเลย อื้อหือ ทุกคนนะครับ เห็นหมอกอย่าเศร้ากันนะครับ เห็นหมอกจงดีใจเข้าไว้ครับ ที่นี่ภูทับเบิก เห็นหมอกอย่าเศร้าครับ ดีใจเข้าไว้ เจอหมอกแล้วดีใจเข้าไว้ครับ อย่าไปเศร้าเด็ดขาดครับ เจอหมอก ว้าว สวยมากเลยครับ